กราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกสักครั้งนะครับผมอยู่กับช่อง BigKorn TV อีกแล้วเช่นกันนะครับ ก็หลังจากคลิปที่แล้วนะครับผมที่ผมได้ถ่ายนะครับผม ได้ถ่ายไปนะครับตอนประมาณเก้าโมงนะครับผม ที่ผมได้ถ่ายไปก็ คลิปนี้ ก็ได้ ทำมาไกลพอสมควรไม่ใช่ไกลสิครับ ทำมาได้ เยอะพอสมควรแล้วนะครับผม เอาพวกต้นไม้เล็กต้นไม้น้อยออกจนหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ กำลังจะขุด รอบต้นไม้ใหญ่นะครับผม กำลังจะขุดรอบต้นไม้ใหญ่อยู่นะครับ นี่ ก็รากมันค่อนข้างจะหนาสักหน่อยนะครับ เพราะมันเป็นต้นไม้ใหญ่นะครับผม รากมันก็หนาสักหน่อย ก็ค่อยๆขุดไปครับ แต่คิดว่าตอนเที่ยง ถึงเวลาเที่ยงก็ไม่น่าจะเสร็จนะครับผมนะ ไม่น่าจะขุดได้หมด ไม่ไม่น่าจะขุดได้รอบ ก็จะขุดลำบากสักหน่อยนะครับผมมันลำบากตรงที่ว่ามันมีรากต้นไม้นะครับ อ่า มีรากต้นไม้ต้นรากต้นไม้มันก็มันหนานะครับไม่ใช่อะไรครับ มันไม่มีปัญหาอะไรมากสักเท่าไหร่นะครับผมนอกจาก รากต้นไม้แค่นั้นนะครับ ก็ พยายามขุด ออกนะครับผม พยายามขุดรากมันออกให้ได้มากที่สุดนะครับ ไม่รู้ว่า เวลาขุดอ้อมเสร็จแล้วมันจะยังไงต่อนะครับผมแต่ผมคิดว่า ถ้าขุดอ้อมเสร็จแล้วก็ ไม่น่าจะล้มนะครับผมเพราะมันเป็นต้นใหญ่นะครับคิดว่ารากมันก็น่าจะอยู่ลึกกว่านี้หน่อยนะครับผม ไม่น่าจะออกได้ คนขับก็ อยู่กับพี่อลงเหมือนเดิมนะครับผมนะอยู่กับพี่อลงเหมือนเดิม ก็มันจะมีอยู่สองต้นนะครับที่ผมที่เราจะได้ขุดนะครับผม คือต้นนี้นะครับผม นี่ คือต้นนี้ต้นแรกนะครับและต้นที่สองก็อยู่ด้านหลังนะครับ ต้นใหญ่ๆต้นนั้นนะครับที่ผมชี้ไป มันจะมีอยู่สองต้นนะครับที่เราจะได้ขุดแต่ไม่รู้ว่า วันนี้นะครับผมจะเสร็จหรือเปล่านะครับไม่รู้ว่าวันนี้จะเสร็จหรือเปล่านะ โอ้ย จอดทำอะไรอยู่แล้วบัดนี้ ก็อากาศก็ ร้อนนะครับ อากาศมันก็ร้อนอยู่บ้างนะครับผม เป็นบางทีนะครับ เพราะว่าวันนี้มันก็พอมีเมฆ บังพระอาทิตย์ให้อยู่นะครับผม ว้าว อืม เอาอะไรมา <laughs> โคตรเหี้ยเลย โอ้ยร้อนจริงๆครับ อยู่ เหงื่ออยู่ข้างหลังแตก พัก ข้างหลังผมนี่ชุ่มฉ่ำมาก ก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะเสร็จหรือเปล่านะนี่ หมดนี่ เขาจะเอา ต้นไม้ลงอีก แล้วก็ ต้องเอาพวกกิ่งไม้ มาไว้ฝั่งนี้อีก ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่าวันนี้นะครับ ก็คิดว่าไม่น่าจะเสร็จนะครับ คิดว่าไม่น่าจะเสร็จนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม อะไรก็เกิดขึ้นได้ เดี๋ยวจบคลิปนี้นะครับ ก็จะไปพักเที่ยงนะครับผม ไปกินข้าวนะครับ ไม่อยากออก ไปหาแดดสักเท่าไหร่นะครับผม เพราะอากาศมันร้อนจริงนะครับ โอ้ย หมดมาได้ใส่ตอนนี้เนาะ ก็ครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง BigKorn TV นะครับผมแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดติดตามช่อง BigKorn TV กันเยอะๆด้วยนะครับก็สำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นอะไรไว้รอติดตามกันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ช่อง BigKorn TV ก็ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ